เสร็จแล้วแล้วคุณเจเจก็ได้รับน้ำแล้วเราก็บอกมาหลอกทำไมอ่ะมาทำให้เรากลัวทำไมอะมรไรอย่างเงี้ยใน้พูดแล้วก็ลุกเลยมันกลัวกลัวจับใจแหละมันกลัวกลัวมากอ่ะแต่มีก,ก้อยนะ้วก,ก้อยค่อยๆไล่ลงมาถรงนี้แล้วก็จับไปที่ตรงนี้ รอทีเดียวได้ครบเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว,วคือต้นเนี้ยนะที่เราจะเก็บเวล์0ำิปไปเลยปะทไปเลยปะโอเคเราจะเราจะหาใหม่ในที่สุดคุณปัทรพลได้เลเวล30เป็นที่เรียบร้อยและเขาก็กำลังจะตามเออนะพี่ทำเสียงอย่าง,งี้เว้แบบไป ไปที่วัดแล้วพี่ก็ทำเสียงเงี้ยเจเจบอกว่าที่ทำเสียงงี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ชอบพี่พี่งงมากเลยเร่เสร็จแล้วแล้วคุณเจเจก็ได้รับน้ำพาเจเจไปที่วัดไงแล้วเหรอแล้วคุณเจเจก็ได้ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าที่ตัวเองเจเจนั้นจะเห็นอะไรอาจจะเห็นอะไรก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมผูกไม่รู้กันจะพูดอะไรแต่ก็คือพูดกวรไเป็นภาษาประมาณเนี้ยแล้วเจเจก็บอกว่า เออเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นนะอะไรที่เขาเห็นอันนี้เขาเขาดูว่าล้อเลเียนนะเขานั่นนะ <laughs> เขาเขาว่าตามหลอกนะกลัวเฮ้ยแต่เคยรอบหนึ่งแล้ยที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังว่าพี่พี่บอกว่าพี่ไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพ,พี่ไม่กลัวหรอกคือพี่แค่พูดแบบทำเสียงเฉยๆพี่ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขามาเข้าฝันเว้ยเฮียแต่ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะคิดเองจิตใต้ลึกๆของเราเราอาจจะคิดเองก็ได้นึกออกปหม เขามาเข้าฝันก็แบบเป็นแบบเป็นแบบไม่ใช่เขาแบบเขาไม่เป็นใครไม่รู้อะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นตัวตนยังไงนะแต่ว่าเขาก<ๆ>็มาเข้าฝันแล้วแบบว่าทําให้เรากลัวมากอะแบบอารมณ์มัมาเหมือนมาหลอกให้เรากลัวแล้วเราก็บอกมาหลอกทําไมอะมาทำให้เรากลัวทําไมอะไรอย่างเงี้ยไนพูดแล้วก็ลุกเลยมขาหลอกให้กลัวทาไมเขาก็บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไม่กลัวไงคุยอย่างเงี้ยแล้วม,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 มันก็ตื่นตื่นจากฝันไปคือในในฝันนะจำไม่มได้ว่าเขาหลอกอะไรแต่รู้ว่าเราแบบกลัวมากเรากลัวแบบกลัวโคตรตะกุด แล้วถ้าคืนนี้เขามาเข้าฝันอีกแล้วบอกว่าพี่ไม่ได้คิดไปเองอ่ะกูจะบอกว่าไปหาไปหาเจมวิวิทได้เลยผมไม่รู้ว่าจะตามแท็กเกอร์ได้ไงแต่ผมรู้ว่าถ้าแบบก็มีอะไรก็ไปหาเขาได้เลยไปคุยกับนั่นคือผู้จัดการส่วนตัวน่ากลัวน่ากลัวคือคือพี่มีมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วอย่างเช่นแบบว่าอะไรที่แบบว่าคือความรู้สึกกลัวมันมันอธิบายไม่ได้มันกลัวจับใจจริงๆเวลาที่เราแบบฝันอยู่หรืออะไรอยู่เนี้ยมันแบบมันมันอธิบายไม่ได้ว่ามันมันกลัวยังไงวะพี่ มันกลัวกลัวจับใจเลยมันกลัวกลัวมากอ่ะไอ้ตอนนี้เหมือนกันที่เคยไปฝันแล้วแบบว่าไปนอนค้างที่กลางเต็นท์อ่ะกลางเต็นท์ที่จำไม่ได้ว่าที่ไหนที่ไหนวะชลบุรีเออไม่ใช่ดิที่มันมีเขื่อนอ่ะชื่อเไรนะที่เขาไปดูพระจันทร์ขึ้นอ่ะเขื่อนอะไรไม่รู้วะจำไม่ได้แล้วอะเคโอติกไม่รู้อ่ะไม่รู้จำชื่อเขื่อนไม่ได้อ่ไม่ใช่ไม่ใช่ชลบุรีไม่ใช่เขื่อนอ่ะอ่างเก็บน้ำปะหรือไม่ใช่ชลบุรีก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหียพูดแล้ว อ่ะเกิดนั้นมันดังๆอ่ะนี่แบบว่าต้องดังๆเลยอ่ะดังๆเลยอ่ะไม่ใช่บางพระการการเออการการการใช่ใช่การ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 จันทบุรีการจันทบุรีคือไอการจันทบุรีอ่ะการจันทบุรีไม่ใช่เออไม่ใช่ชนบุรีการจันทบุรีอ๋ออ่างทองลงอ่างเที่ยวบางพระบางชีไม่ใช่การจันทบุรีอ่างเก็บน้ําช่วยคนน่าจะรู้ละยังไม่รู้อีกเหรอเกินสี่นักขรินไม่ใช่ไม่ใช่เชี่ยวหลานเชี่ยวหลานมันอยู่แบบเหนือเหนือไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูเอาตัวมันก่อน สวนพึ่งอะอยู่ใกล้สวนพึ่งอยู่ใกล้สวนพึ่งกูจำได้ว่าอยู่ใกล้สวนพึ่งพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าเราดาวถูกแล้วอยู่ใกล้สวนพึ่งใช่ไหมอยู่ใกล้สวนพึ่งลาดบุรีเหรอเออนั่นแหละจากชนบุรีไปกาญจนบุรีแล้วไปลาดบุรีต่อมันมันอยู่มันใกล้สวนพึ่งไหมมันใกล้สวนพึ่งเร็ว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 ขอขอหน่อยขอขอชื่อหน่อยขอชื่อหน่อยแหมคนเรามันก็จำผิดกันได้ชิวๆปะวะ ไม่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 อ่านแล้วไม่แองกแกงกระจานแกงกระจานใช่แองกกระจานไม่ใช่แ่งกระจานเออแกงกระจานใช่ไหมแกงกระจานเออไปไปแกงกระจานแล้วก็ไปไปไปกลางเต็นที่สวนพึ่งเรื่องราวมันประมาณนั้นแล้วก็ไปนอนไปนอนไปกลางเต็นที่สวนพึ่งแล้วก็ตอนนอนก็ก็เหมือนกับเหมือนถ้าพูดถ้าพูดตามความเป็นจริงก็เหมือนพี่จาไม่ได้ว่าพี่นอนที่นี่ เออพี่พี่ไม่รู้พี่จำตัวเองไม่ได้ว่าพี่นอนที่นี่แล้วเหมือนในฝันนะมันก็รู้สึกว่าที่ไปกลับไปที่บ้านคางกับใครบอกโมเองแล้วมันมันอยู่มันอยู่เพชรบุรีมันอยู่มันอยู่ราชบุรีหรื่อยู่เพชรบุรีเหรอหัวเรืกก่อกระป๋อ, <c oughs> อโอเคเดี๋ยวเราให้จบก็คือก็คือไปนอนแล้วแล้วจำไม่ไนนด้ว่าคืนโดยสรุปคือเหมือนเหมือนวิญ,ญญาณพี่อ่ะหรือว่าตัวเองพี่พี่จำไม่ได้ว่าพี่ไปนอนที่นั่นเว้ แล้วพี่ก็ในฝันพี่ก็รู้สึกว่าพี่จะไปที่บ้านไปที่บ้านที่แบบไปบ้านแบบบ้านบ้านแบบบ้านตรงสายหนึ่งเออบ้านตรงสายหนึ่งว่าแบบไปหาตัวเองที่นู่นแล้วหาไม่เจอหาไม่เจอก็ก็แบบแป๊บเดียวนะหาไม่เจอแบบแป๊บเดียววาร์ปไปที่วาร์ปได้เลยวาร์ปไปบ้านยายไปบ้านยายก็ไม่เจออีกอะไรเงี้ยแล้วก็รอดมาได้เพราะว่าแบบว่าที่บ้านยายเหมือนแบบเหมือยู่ดีก็มีเสียงใครมนรถผู้บอกว่าไม่ได้มาที่นี่ไปเที่ยวหรือเปล่าแล้วเมเลยนึงอ๋อกูไปเที่ยว แล้วมันก็แล้วก็ตื่นเลยมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีไม่ย่ยางไรก็คิดว่าพี่พี่ลเลอะเถอใช่ปะ่ะแล้วประเด็นน่ะประเด็นมันมานน้าปสะหลาดใตรงที่ว่าตอนที่พี่วาร์ปแรกที่พี่วาร์ปกลับไปบ้านบ้านบาน้บานตรงสายหนึ่งใช่ปะ่ะพี่ก็เดินหาตัวเองเลย่ารแบบหาหาอะไรก็หาไม่เจอใช่ปะ่ะเออเน่ะด้วยความหาไม่เจออะเสร็จปุ๊บนั่นแหละก็คือแบบว่าผมตอนแรกเพื่อไปที่สายหนึ่งแล้วพี่หาตัวเองไม่เจอ ทีเนี้ยพอพี่กลับมาจากการไม่ใช่กาลมัวกลับมาจากที่เขื่อนอะแก่งกระจานอะเออพี่พี่ชายพี่ก็บอกว่าได้ยินเสียงแบบเหมือนเหมือนพี่เดินในห้องแบบตลอดเวลาแม่งน่ากลัวเลยหมมันกลัวน่ากลัวมากเลยถ้ากูเป็นผีกูเป็นผีที่น่ากลัวมากเลยคือพี่ชายพี่ที่เขาอยู่ที่บ้านอนะเขาได้ยินเสียงแบบคนเดินในห้องแบบในห้องพี่อะตลอดเวลาแบบเดินแบบมันแบบตกใจว่าเดินหาอะไรอะไรเงี้ยเออมาไปไหนที่บอกว่าตกใจแค่น้เแรบบื่องเล่ารื่องเราจบละ คนลุกปะคนลุกปะเนี่ยไปไงพี่บอกแล้วของจริงคนลุกนี่คือปวดขี้อตกเอาดือ้อๆไม่ต่อถ้าจะถ้าจะเล่าให้หน้ากลัวมันก็น่ากลัวอยู่ <c oughs> แต่นี้ก็เล่าแบบว่าย่อๆแบบว่าคือมันเหมถึงว่ามันมันรู้สึกแบบมันมันรู้สึกแบบแปลกดีว่ะแต่คือพี่กลับมาพี่ไม่ได้คุยกับพี่ชายบอกบอกว่าเมื่อวานพี่ฝันนงงั้นอย่างนี้นะอะไรเง,งี้ยไม่ได้ว่าเล่านะคือกลับมากลับมาถึงบ้านตัวเองลืมไปหมดแล้วเรื่องเรื่องเล่าแบบลืมไปหมดแล้วว่า ว่าว่าว่าฝันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลับมาถึงบ้านก็คือแบบลืมหมดแล้วเพราะว่ามันมันมันกว่าจะกลับรถกลับถึงอะไรเงี้ยแล้วมันแบบไปกินร้านกาฟงาแฟทำนู่นทำนี่แบบอะไรเงี้ยมันมันลืมหมดแล้วว่าว่ามันเคยเคยฝันเคยอะไรอย่างนั้นนะเออกลับมาถึงบ้านพี่ชายก็เลยถามว่าเอ้ากินไม่ได้อยู่บ้านเหรอเมื่อวานพี่ได้ยินเสียงคนแบบว่าเดินในห้องกินแบบตลอดเวลาแบบว่าเดินแบบตึงตัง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 พี่คิดว่ากินอยู่บ้านปรากฏว่ากูโจรขึ้นบ้านอ่ะจะเป็นโจรขึ้นบ้านกูมั้งอาจจะขโมยของกููไไปแล้้ววกอาจจะม่รตั แล้วก็ฟังเป็นเรื่องอภินิหารจริงๆแม่งคือแบบว่าโจรขึ้นบ้านเฮียแต่พี่เป็นคนที่เชื่อมั่นแน่นอนว่ามีมีผีบนโลกแน่น,น,นอนเ้ยาะกูเคยเจอแล้วกูแบบกูมั่นใจว,ว่ากูกููมั่นใจเลยว่าคือเจอผีไม่ใช่ผีแบบแฮ่อีงผีมีจิงผีมิจิงไม่ใช่นะคือผีมันจะเอากูไปด้วยอ่ะแม่งเลยตอน,นเด็กๆเออรู้สึกเลยว่าแบบว่ามีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นคิดว่าพี่เคยเล่าไปหลายรอบแบบเป็นน่าจะเป็นสิบรอบแล้ว à hay lâu à hay lâu à Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không ก็ใครเปิดเทเลอร์เฮียอะไรวะใครเปิดเทเลอร์เฮียววอะไรวะเรื่องของเรื่องวันนั้นนะครับคือตอนนั้นเนี่ยจ้อบอกเลยว่าย้อนกลับไปตอนนั้นเป็นช่วงที่เียนั้นอายุประมาณราวๆอยู่ที่ประมาณ3าถึงสขวบไม่ใช่สิ น่าจะประมาณห้าขวบโดยประมาณนะคุณผู้ชมก็ the the เป็นด็กบ้านนอกอยู่ที่สุวรสาครีบ้านบ้านนอกนั้นก็ทำไรทำนาทำสวนนะคุณผู้ชมก็จะขุดคลองขุดคลองโดยประมาณจะเป็นทำสวนนะทำสวนทำสวนนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นร่องนาเงี้ยร่องนาเนี้ยคือจะเป็นคือเราน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับผุจะเป็นร่องประมาณนี้นะแล้วก็แล้วก็ ทำไมกูยิ้มวะโอเคเรื่องผีเรื่องผีเรื่องผีนะครับคุณผู้ชมจะเป็นร่องอย่างนี้ฮนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นก็ตรงนี้ก็จะโดยชาวบ้านเขาจะปลูกผักประมาณนี้ปลูกผักปลูกผักนี่ฮะปลูกผักนะก็จะเป็นชาวนาประมาณนี้ครับทีนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำนะนี่เป็นน้ำย้ายเวลาเร็วรอครับนี่เป็นน้ำนะครับ <c oughs> คุณผู้ชมก็วันนั้นเนี่ยก็ ช่วงประมาณเย็นๆนะครับประมาณ 3- 4มสี่โมงบ่ายสองบ่ายสายมแล้วกันประมาณนี้ครับทางบ้านพี่กับกับครอบครัวนะครับผมพี่ปัญญายก็มันจะเป็นศาลานะครับผมก็มาชุมนุมกันเพื่อที่จะเล่นน้ําลงไปเล่นน้ําต่างๆนะผมว่ายน้ํามีเรือมีเรือนะครับผมว่ายน้ําเล่นเล่นน้ำกันนะครับเด็กๆตามภาษาเด็กๆแล้วก็ตามภาษาของผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่มามาเยอะผู้ใหญ่บอกว่าพ่อแม่แม่พี่ก็มานะ้าพี่มาตาพี่มายายพี่มาแบบ มาอยู่นเยอะครับมันเรียกว่ามาปิกนิกกันนะครับเป็นปิกนิกเล็กๆก็วันนั้นนะครับผมก็เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดตรงที่ว่าตรงนี้เราถ้าสูมไปตรงนี้นะผมทุกทีตรงนี้มันจะเป็นจะเป็นเรือเป็นเรือเป็นเรือพายเป็นเรือพายเรือพายนะครับผมก็จะมีน้าพี่น้าน้าพี่กูกลัวเสียงสาวแล้วคือมีน้าพี่นะผมเขาก็ตัวผอมๆแห้งแรงประมาณนี้ ให้นาพี่เขาเป็นคนอยู่บนเรืออ่าอยู่บนเรือแล้วเขาก็ให้พี่ขึ้นมาบนเรือประมาณนี้จริงๆเรือมันก็เรือเล็กๆแหละแต่กูว่าไม่เป็นนะผมแล้วเขาก็จะทวิธีการคือเรือล่มทาเรือล่มก็คือจะทําการให้เรือเนี่ยทําให้เรือเนี่ยเรือมันล่มนะคุณผู้ชมคือจะทําใช้ใช้มือใช้มือสองข้างนะจับไปอย่างเงี้ยจับแล้วก็เขย่าเรือเงี้ย ให้เรือมันให้เรือมันโครงเครงโครงเครงโครงเครงแล้วก็เรือพลิกคว่ำเออให้เรือพลิกคว่ำแล้วเรือก็จะแล้วเรือก็จะกับวืบกลับลงมาคว่ำอย่างเงี้ยนะทุกคนเพื่อทุกคนก็จะตกน้ำไปแล้วแล้วพี่ก็ขึ้นไปเล่นแล้วลนาก็ทำแล้วพี่ก็อ่าเรือเรือคว่ำแล้วก็เออสนุกสนานลงมาอยู่แล้วคือเราก็จะเหมือนเราก็้ายบอกว่าถ้าเป็นระดับน้ำอยู่นี้เรือมพอเรือมพลิกคว่ำปุ๊บเราก็จะหล่นไปข้างล่างอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าลอยประมาณนี้ เล่าลเราผิดในช่วงที่นี่คือความน่ากลัวที่นี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเรื่องราวมันก็เกิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่พี่พี่เนี่ยได้ทําการพี่น้าของพี่เนี่ยเขาได้ทำการทําเรือคว่ำเนี่ยน่าจะรอบที่สามนะคุณผู้ชมพี่ก็ล่วงหล่นงไปในน้ําในขณะที่พี่ล่วงหล่นลงไปนั้นพี่ก็จะว่ายขึ้นมาก็มีมือ ไม่ทราบว่ามาจากไหนมาจับขาไว้นะครับคุณผู้ชมมาจับขาพี่ไว้ขาข้างขวาจับแบบสมมติวันนี้คือมือนะสมมติวันนี้คือขามึงถ้าเอามึงจะมึงจะขอตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าพี่กำลังจะอธิบายว่ามือเป็นยังไงแต่ไม่ใช่นักกล้าอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็นมืออย่างนี้ดูดีดูดีนะผมอันนี้คือสมมติสมมตินี่คือขาสมมตินี่ขาอันนี้คือขามือเนี่ยมันค่อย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  ค่อยๆแตะจากนิ้วก้อยนะนิ้วก้อยค่อยๆไล่ลงมาถรงนี้แล้วก็จับไปที่ตรงนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็พยายามจะว่ายขึ้นมาอากาศในร่างกายเนี่ยก็เริ่มจะใกล้หมดว่ายขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามือมันจับอยู่เป็นรูปมืออย่างนี้เลยรูปมือจับอย่างนี้เลยจับไม่ให้ขึ้นทีนี้เนี่ยในจังหวะที่แบบว่าตายแน่นอนคือตอนนั้นเนี่ยแน่นมั่นใจเลยว่าตายแน่นอนเลยเพราะว่า หายใจไม่ได้แล้วอะจังหวะนั้นพี่ใช้ใช้มือ<ผ>มใช้มืานะคนนั่งขำม,มากกว่านั่งกลัวใช้มือนะครับผมเอื้อมแบบไปให้ไกลที่สุดนะครับผมพยายามจะเอื้อมมือไปให้ไกลที่สุดเพื่อให้ถึงผิวน้ําเพื่อให้ทุกคนเห็นจังหวะนั้นกูไม่เล่าได้ไอเทียงอ้อนสัตครับ แมไอ้ยียขอฟิลเตอร์กูเป็นเกียใจเจเลยบ้างเนี่ยแล้วให้เก็บผ้าเก็บผ้าหรือยังไปเก็บยผงนี้เดี๋ยวฝนตกเราเลิกผีว่ะเราก็จะไม่ให้เก็บผ้ามันไม่ใช่อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเขาเลือกตายพี่เนี่ยากมากยากเกินครับลำบากหลายทะเลาะกันกตายเลยเดิ๋ยวยี่ว่ะยี่บอกพี่ยี่ยี่เรา เล่าเรื่องผีเลยในชีวิตเนาะแต่ผมก็ตั้งใจฟังอยู่ผมก็กินแบบเนี้แดดเดียวอยู่แล้วก็กินน้ำได้วยอ่ะก็มีก็มีฟิลเตอร์ใหม่ฟิลเตอร์ข่ามันชินแล้วไงเฉยๆไอ้เหี้ยมันมีฟิลเตอร์ใหม่เป็นฟิลเตอร์น้กกล้ามพี่ต้องไปดูไปคิวนักกล้ามฟิลเตอร์น้กก้ามเลยว่ะในในคนดี้ที่ดูอยู่ฟิลเตอร์น้กก้ามเล่าเรื่องผีคืมั้บโหเหี้ย เงี้ยคิดพยายามจะยื่นมือเหมือนกับว่าเนี่ยจับแบบเนี้ยแต่มันเห็นฟิลเตอร์มันตัดเลือแค่หัวมันเลยเหมือนกับมือตัวมันหนักโยงเย้เกลยเขาตเอ่เละไรเงี้ยจบเลยเงี้ยเรื่องผีคุณจบแล้วแล้วเรื่องผีเจเจอจเจบีบอกว่าไปเก็บผ้าด้วย มันมันไม่มันไม่คือเรื่องผีไม่จบอ่ะนี่จุดใครแม็กอะไรจะน่ากลัวแล้วอ่ะเราอย่างไงมันก็ไม่น่ากลัวหรอกพี่แม่งหมดตัวกระดาษได้ี่ะ PNG ดอปกระดาษเลย็ดแม่เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่เนี่ยเรื่องตลกพี่เรื่องตลกพี่แม่ฮาดีว่าข้อสวัสดิ์นะเนี่ยข้อสวัสดิ์นะข้อสวัสดิ์มึงควรปิดฟิลเตอร์ก่อนเล่าเรื่อง ไม่มีสมาธิบางทีก็เลือดเยี่ยมก็เลือฟิลเตอร์กล้ามแบบเย็ดแม่แบบโหท้องแมงสาะพี่แม่งแบบดึงมันลิ้นชักเลยอ่ะเย็ยตรงกล้ามท้องอ่ะอีก่จเข็ดได้จะเข็ดได้ใช้ฟิลเตอร์ดีกวะไกเข็ดได้ด้วยูบอกไงนะสมมติว่าไปทวิตแล้วใช้ฟิลเตอร์นี้นะไม่กูไม่ได้สตรีมพี่อะไรอ่ะใครแบบกดฟิลเตอร์ทีนึงกูเล่นทีนึงอ่ะมึงเล่นแบบกดกล้ามทีนึงกูแต่ว่าพิดที่กินปิดฟิลเตอร์เล่าต่อได้มผมกำลังกินข้าวอรอ ที่หรือเธอเล่าคุณจะได้สมาธิกว่านี้หน่อยกูตาเปิดเพลงังกูเล่ากูไม่ได้ดูด้วยว่าหน้าจอนั้นมันมีอะไรแล้วก็เห็นได้แล้วถอดจบแล้วเรื่องมันจบมันก็แต่ว่าเรื่องมันคือไอ้มือนั้นอ่ะไอ้มือนั้นมันจะพยายามจับขากูแล้วกูรอขึ้นมาไม่ได้แล้วจังหวะที่จะตายแล้วอ่ะคือตายแน่นอนแล้วอ่ะมือมันปล่อย มือมันปล่อยออกเว้ยคือมือมันค่อยๆปล่อยออกมันไม่ค่อยปลยมันปล่อยออกเออมันปล่อยออกพอมันปล่อยออกนะก็คือน้ก็อุ้มกูขึ้นขึ้นมาจากน้ําคือก่อนมันก่อนแบบพอมันปล่อยปุ๊บแป๊บเดียวอะน้ำอุ้มขึ้นเลยซึ่งมันน่ามันมันน่าแปลกตรงที่ว่ามันแค่รู้สึกว่าทำไมมันถึงแบบนึกออกปะคือถ้าเป็นแบบว่าเป็นเหมือนสารายอะไรซึ่งจริงสารายมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันบ่อขุดมันก็แบบบ่อมันเพิ่งขุดอะ ขุดเพื่อทำสวนน่ะแล้วเติมน้ำลงไปสาหร่ายที่จะโตขึ้นมาจับขาเด็กได้วะคือมันไม่มีทางเป็นไปได้ไงแล้วมันก็เลยบอกว่านั่นแหละอันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงแต่มันมันอันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเล่าจริงมันน่ากลัวมันน่ากลัวแต่ว่าคือด้วยความที่ฟิลเตอร์มาฟายกินแล้วกูมันไม่มีความน่ากลัวเย็นเฮ้ยจริงมันน่ากลัวมากเลยมึงลองคิดดูมันน่ากลัวเลยกูเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังไม่ไม่มีใครบอกน่ากลัวแล้วคนหรือกูไม่เป็นเพราะกูหรือมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะพี่เหรอคือไม่ คือคือตอนพี่เล่าพี่พยายามจะบอกให้มันน่ากลัวแล้วแต่ละคนบอกทำไมแล,แล้วก็มาส,สภาพแย่กันหมดอ่ะบอกว่าอ๋ออะไรคนตีนกลับอ่ะพี่ไม่เคยมีใครบอกว่าเฮ้ยมันน่ากลัววะ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องนีนนนนงนะ้น่าจะน่าจะผีเป็นผีพรายน้ำเท่าที่ผมฟังมานะน่าจะน่าเหมือนเป็นน่ากลัวมากอันนี้อันนี้ นี่ผมเงยบนเรื่องนี้ผมฟังแล้วผมขนลุกนะนี่ผมผมขนลุกผมฟังคุณคุณคุณกิ๊บเล่าแล้วผมขนลุกเลยนะเนี่ยไม่มีใครพูดอย่างยี่สักคนเลยแม้แบบว่าเอาเอาเขาเมื่อยเอออะไรประมาณแบกวนตีนกูกลับอ่ะแบบไม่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 ได้แบบถามต่อเลยถามว่าผีที่นั่นเป็นอะไรผีผีนั่นแม่คงแซดมากอ่ะที่แบบมันมันน่ากลัวขนาดนี้แต่ว่าพวกมึงแบบว่าข่ามันแบบว่าข่าไปเรื่อดตายบะข่าวไม่เหมือนหม่ำจกมกเลยเอาง่ายผีมันคงแซดจริงอ่ะ